เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ธกส นัดโอนวันแรก ยี่สิบแปด พย ยี่สิบเอ็ด จังหวัด แปดแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อยสอง ราย เช็คด่วนมีจังหวัดไหนบ้าง กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และฝากกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ตามมติครม.วงเงิน ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาท ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ เป้าหมายเกษตรกรได้รับประโยชน์กว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน ที่ธกส.จ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง จากการเปิดเผยของนายฉัตรชัยศิริไร ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.ว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะกรรมการธกส.โดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานกรรมการธกส.เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้เห็นชอบให้ธกส.ขับเคลื่อนภารกิจตามนโยบายรัฐบาล เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวให้มีรายได้และสภาพคล่องในการใช้จ่าย รวมถึงการพัฒนาคุณภาพผลผลิตข้าวให้สามารถขายได้ในราคาที่สูงขึ้น ผ่านโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด วงเงิน ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบหก ล้านบาท ให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าว กับกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทับหกสิบเจ็ด เป้าหมายเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์จำนวน สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน ธกส.พร้อมจัดทำแผนการโอนเงิน ส่งถึงมือเกษตรกรเป็นรายภูมิภาค แบ่งเป็น ห้ารอบ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป สำหรับในปีนี้ทางธนาคารธกส.นะครับ ได้มีการแบ่งกลุ่มแผนการจ่ายเงินช่วยเหลือชาวนาออกเป็น ห้า กลุ่ม ตั้งแต่กลุ่ม A ถึงกลุ่ม E นะครับ และในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ จะเป็นการจ่ายเงินให้กับเกษตรกรกลุ่ม A ยี่สิบเอ็ด จังหวัดนะครับ จำนวน แปดแส หกหมื่นแปดพันแปดร้อย กับอีกสองรายนะครับสำหรับแผนการจ่ายเงินชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท กลุ่ม A ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง นะครับ จังหวัดหนองบัวลำพู สอง จังหวัดเลย สาม จังหวัดนครสวรรค์ สี่ จังหวัดพิจิตร ห้า จังหวัดพิษณุโลก หก จังหวัดเพชรบูรณ์ เจ็ด จังหวัดสุโขทัย แปด จังหวัดกำแพงเพชร เก้า จังหวัดอุตรดิตถ์ สิบ จังหวัดอุทัยธานี สิบเอ็ด จังหวัดตาก สิบสอง จังหวัดเชียงราย สิบสาม จังหวัดพะเยา สิบสี่ จังหวัดลำปาง สิบห้า จังหวัดแพร่ สิบหก จังหวัดเชียงใหม่ สิบเจ็ด จังหวัดน่าน สิบแปด จังหวัดลำพูน สิบเก้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน ยี่สิบ จังหวัดลพบุรี และสำนักกิจการนครหลวงนะครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่ม B นะครับ มีจังหวัด ร้อยเอ็ด จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดสกลนคร จังหวัดอุดรธานี จังหวัดนครพนม จังหวัดหนองคาย จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดบึงกาฬ สำหรับกลุ่ม B นะครับ เก้าแสนหก พันสี่ร้อยหกสิบ รายนะครับ และกลุ่ม C นะครับ ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มี หนึ่ง จังหวัดนครราชสีมา สอง จังหวัดสุรินทร์ สาม จังหวัดบุรีรัมย์ สี่ จังหวัดชัยภูมิ และ ห้า จังหวัดยโสธร รวม แปดแสนหนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบแปด รายนะครับ กลุ่ม D นะครับ วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มี ห้า จังหวัดนะครับ ได้แก่ หนึ่ง จังหวัดอุบลราชธานี สอง จังหวัดศรีสะเกษ สาม จังหวัดอำนาจเจริญ สี่ จังหวัดขอนแก่น และ ห้า จังหวัดกาฬสินธุ์ รวม แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหนึ่ง รายนะครับสำหรับแผนการจ่ายเงินชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท กลุ่ม A ในวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังต่อไปนี้นะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดชัยนาท จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดปทุมธานี จังหวัดสระบุรี จังหวัดอ่างทอง จังหวัดนนทบุรี จังหวัดสระแก้ว จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดปราจีนบุรี จังหวัดนครนายก จังหวัดชลบุรี จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราด จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดราชบุรี จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดสมุทรสงคราม จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดสงขลา จังหวัดพัทลุง จังหวัดตรัง จังหวัดสตูล จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา จังหวัดนราธิวาส จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดชุมพร จังหวัดภูเก็ต จังหวัดกระบี่ จังหวัดระนอง และจังหวัดพังงา รวมทั้งสิ้นนะครับ สามแสนสองพันยี่สิบเก้า ราย ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟัง และถ้าหากกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้กระผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ